สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะตอนนี้นะคะอ้ำก็อยู่ที่ ตลาดวัดดอนหวายนะคะ จังหวัดนครปฐมนะคะค่ะที่นี่นะคะก็มีนะคะก็บริเวณโดยรอบนะคะเราก็ นะคะมีของกินนะคะของขายเยอะเลยนะคะ อีกหนึ่งสถานที่นะคะที่น่าสนใจนะคะ เดี๋ยวอ้ำนะคะจะพาเพื่อนๆนะคะไปดูชมนะคะ ด้านในนะคะว่ามีอะไร บ้างนะคะที่น่าสนใจนะคะ อยากเห็นแล้วใช่ไหมคะมาค่ะ ตามอ้ำมาเลยนะคะ ตามมาตามมาเลยค่ะ
ค่ะก็มาถึงแล้วนะคะด้านหน้านะคะ ตลาดน้ำวัดดอนหวายนะคะ อยู่ใกล้กับวัดดอนหวายอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมนี่เองนะคะ ภายในตลาดนะคะ มีอาหารแล้วก็ร้านค้าจำหน่ายสินค้ามากมายนะคะ จนทำให้ตลาด น้ำดอนหวายนะคะ เป็นอีกหนึ่งตลาดที่มีนักท่องเที่ยวนะคะมา เที่ยวชมกันนะคะเป็นจำนวนมากนะคะ ค่ะก็วัดดอนหวายนะคะก็อยู่ที่จังหวัดนครปฐมนะคะ ก็จะติดกับแม่น้ำนะคะก็ร่มรื่นนะคะร่มรื่นทีเดียวนะคะท้องฟ้าก็สวยงามมากๆนะคะ นะคะที่นี่นะคะก็ มีล่องเรือใหญ่ด้วยนะคะถ้าเพื่อนๆนะคะก็จะมาพักผ่อนเที่ยวชมบรรยากาศสวยๆงามๆร่มรื่นนะคะก็ นะคะติดต่อลงเรือใหญ่ได้เลยนะคะ เดี๋ยวอ้ำก็จะพาไปดูชมนะคะ นี่นะคะเรือนะคะก็มาแล้วนะคะ <laughs> อันนี้นะคะก็ เป็นอีกหนึ่งบรรยากาศนะคะล่องเรือตามแม่น้ำนะคะ ก็แบบชิลๆไปนะคะ ก็ร่มรื่นนะคะ พักบ้างอะไรบ้างนะคะ ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งตลาดนะคะก็พาเพื่อนๆนะคะมาดูชมบริเวณโดย รอบๆนะคะว่า มีอะไรที่น่าสนใจนะคะก็ปลาเยอะเลยนะคะก็ เลี้ยงปลาได้ด้วยนะคะ จะมากับครอบครัวหรือมากับเพื่อนๆนะคะก็ มาเที่ยวชมได้นะคะพักบ้างอะไรบ้างอย่างที่อ้ำบอกเนาะ แล้วก็ นะคะของขึ้นชื่อที่ตลาดน้ำดอนหวายนะคะก็ คงจะเป็นเป็ดพะโล้นะคะ ที่นี่มีร้านเป็ดพะโล้นะคะ ให้เลือกมากมายนะคะ และ รสชาติอร่อยมากๆนะคะ นะคะ ลูกค้าก็มีไม่เปลี่ยนแปลงเลยนะคะ ก็ของขึ้นชื่อนะคะ แต่ว่าไม่ได้มีเป็ดพะโล้อย่างเดียวนะคะ ก็มีขนมอย่างอื่นด้วย หลากหลายทีเดียวนะคะ พ่อค้าแม่ค้านะคะก็ใจดีมากๆนะคะ ผักสดๆผลไม้สดๆนะคะ ราคาก็ย่อมเยานะคะ ไม่แพงเลยนะคะ ของหวานส่วนใหญ่นะคะ ก็จะเป็นร้านขนมไทยนะคะ ซึ่งแน่นอนว่า มีให้เลือกอยู่หลายร้านทีเดียวนะคะ จะเป็นขนมไทยโบราณนะคะ ที่หากินได้ยากนะคะ หรือขนมไทยต่างๆนะคะ ที่แบบอบควันเทียนนะคะ จนหอมฟุ้งนะคะ นะคะ ก็ มีเยอะเลยนะคะ สินค้านะ หลากหลายนะคะ เหมาะสำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่ชอบด้านของกินนะคะ กระท้อนทรงเครื่องนะคะ ก็เป็นชุดละ 80 บาทนะคะ ผลไม้ต่างๆนะคะ มะขามป้อมนะคะ เงาะโรงเรียนนะคะ มังคุดอะไรต่างๆนะคะ ก็น่าซื้อมากๆนะคะ อันนี้ทุเรียนนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่ชอบนะคะ ก็ น่าทานมากๆทีเดียวนะคะ แพ็คเล็กแพ็คใหญ่นะคะ ก็เลือกชมกันไปนะคะ ภูเล็กภูใหญ่นะคะ นะคะ ก็ราคาย่อมเยานะคะ อ้ำเองก็ชอบนะคะ ค่ะ ก็เวลาเปิดปิดตลาดน้ำดอนหวายนะคะ เปิดบริการทุกวันนะคะ วันจันทร์ถึงวันศุกร์ก็8โมงเช้าถึง5โมงเย็นนะคะ และเสาร์อาทิตย์นะคะ เปิดตั้งแต่7โมงเช้านะคะ ถึง6โมงครึ่งนะคะ ถ้าจะให้ดีนะคะ แนะนำให้มา เดินช่วงนะคะ วันเสาร์อาทิตย์นะคะ ก็จะมีของเยอะเยอะมากๆนะคะ ค่ะ ลูกตาลนะคะ ก็น่าทานมากๆนะคะ นะคะ หรือว่าจะซื้อมานะคะ ทำเป็นกับข้าวพริกอะไรประมาณนี้นะคะ พริกมะนาวอะไรอย่างงี้นะคะ ซื้อมาแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้ได้นะคะ ดอกเก๊กฮวยนะคะ ดอกกระเจี๊ยบนะคะ ดอกมะตูมนะคะ ก็เอามาต้มนะคะ ใส่น้ำแข็งอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็ ร้านส้มโอนะคะ มะนาวก็ 1 ตะกร้า 20 บาทเท่านั้นเองนะคะ เชอร์รี่นะคะ ลิ้นจี่นะคะ ส้มนะคะ มาที่เดียวนะคะ ก็มีหมดครบทุกอย่างเลยนะคะ ขนุนนะคะ อ้ำก็ชอบนะคะ ตลาดน้ำดอนหวายนะคะ ก็ไม่ไกลจากกรุงเทพนะคะ ก็เดินทางสะดวกนะคะ ที่จอดรถก็เยอะนะคะ อันนี้ก็เมี่ยงคำนะคะ เป็นชุดๆนะคะ ผลไม้แบบแกะแล้วนะคะ เพื่อสะดวกก็ซื้อแบบนี้ก็ได้นะคะ กระท้อนนะคะ ลูกโตๆนะคะ ส้มเช้งหวานๆนะคะ มะเฟืองนะคะจัมโบ้นะคะ 40 บาทเท่านั้นเองนะคะ ของกินต่างๆนะคะ ก็ น้ำตาลโตนดนะคะน้ำตาลโตนดก็มีนะคะ ก็เป็น ภาพรวมๆนะคะ มาฝากให้กับเพื่อนๆนะคะ เผื่อว่าจะชอบมาเที่ยวชมตลาดนะคะ ก็ มาเที่ยวได้เลยนะคะ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับอั้ม กิตติคุณด้วยนะคะ ค่ะ ก็ ของกินของฝากนะคะ เยอะเลยนะคะ ก็ไม่ว่าเพื่อนๆอยู่ที่ไหนนะคะ อ้ำขอให้ ทุกๆท่านนะคะ มีความสุขมากๆนะคะ เดี๋ยวมาดูชมนะคะ สำหรับคลิปหน้านะคะ จะนำคลิปอะไรน่ารักๆมาฝากให้กับเพื่อนๆได้ดูชมนะคะ ค่ะไข่เค็มนะคะเป็นของฝาก ที่ดีนะคะ อยู่ได้นานด้วยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอขอบพระคุณนะคะสำหรับการรับชมนะคะ ค่ะก็ฝากด้วยนะคะมาเที่ยวชมนะคะตลาดน้ำดอนหวายนะคะจังหวัดนครปฐมนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ รักๆทุกท่านเลยนะคะดูแลสุขภาพด้วย นะคะ โอ้ปลาสลิดนะคะตัวโตๆนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้บายบายก่อนค่ะ